ผมแบบ ยังไม่ตัวเองยังไม่แบบยังไม่ทันโซเชียลทุกวันนี้แบบหมายถึงแบบยังไม่ค่อยทันการเล่นแอป TikTok หรืออะไรพวกนี้แต่ตอนนี้เสียใจมากครับ
ทำไมคะ
นักข่าวไม่สนใจผมเลย
สนใจอยู่นี่ไง
นี่ไงถามนี่ไง
อ้าวเนี่ย
เดี๋ยววันไหนนะผมโด่งดังขึ้นมานะ
เราดังแล้ว
อ๋อเหรอ
เราดังแล้วเราคือเด่นคุณงามเนตรพระเอกสุดฮอตของช่องสาม
สา
แต่เด่นคุณก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลยนะแบบอัดคลิปอะ
อะไรนะ ฮะ
แต่ทุกคลิปก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลย
ก็ถ้าไม่เต็มที่ไม่ผ่าน
มันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เต็มที่
อืม
ก็คือก็จะแบบประมาณว่าเอาใหม่สิเอาใหม่สิอยู่อย่างนั้นเป็น10 take 20 take ผมจะบอกให้นะครับ
อ่า อ่า
คุณแกรนเนี่ยเวลาเขาลงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเนี่ย
อ่า จ้ะ
เขาจะต้องส่งไปให้คนทั่วโลกดูว่ารูปไหนผ่าน
<laughs>
และเขาจะเลือกรูปที่ คนอื่นไม่ได้เลือก
อ๋อ
เออ
เออมีการแบบว่าบรีฟหนักไหมสำหรับงานของแกรนเวลาต้องทำงานกับเด็ก
ใช่ คือเขาจะบรีฟหนักแต่ผมจะไม่ฟัง
เออ
ผมจะโอเคจะเล่นแบบของเราอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เออ
ไม่อยากเล่นเยอะอะเดี๋ยวเล่นเยอะมันดีไปเดี๋ยวเขาชอบ
อืม เออ
เออ
ใช่เดี๋ยวก็
ต้องอ่านเรื่อย
แต่
เดี๋ยวมัน
ที่พี่เห็นคลิปก็คือเต็มที่อยู่นะ
<laughs>
โอ้โหหลายเทคพี่คือก็จะเอาแบบเอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่เธอต้องอย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ่า
มันเซอร์ไพรส์นะครับทุกครั้งไหมกับการที่แบบว่าเราเล่นแบบว่าสดๆไปเลยอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่เวลาเราถ่าย TikTok หรืออะไรนะมันเซอร์ไพรส์ทุกเรื่อง
อืม
คือได้เห็นหน้าเนี่ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
อืม
อย่างสมมติเวลาไปกินข้าวใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่า สั่งข้าวเลยนะพี่ไม่กินข้าวพี่จะกิน
อืม
อืม
แค่กับอย่างเดียวจะสั่งข้าวเลยผมก็ โอเคผมก็สั่งแค่ของผมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มากินของเรา
เออ <laughs>
ใช่
moment แบบนี้เป็น moment sweet ได้ไหมแต่ว่าเถียงกัน <laughs> แย่งกันตีกัน
ๆแยกกัน
คือมันเป็นความรู้สึกอิ่มใจตลกในใจครับ
เออ
หัวเราะในใจยิ้มในใจอะไรเงี้ยว่าเขาแบบ
เออ
เออเจอแกเนี่ยก็บันเทิงได้ทุกวันนะ
อ่า
ใช่
หลายคนจะไม่ค่อยเห็นความหวานจากเราไงทำไม
นี่ นักข่าวคนอื่นไม่สนใจผมเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ถามอยู่ <laughs> อยู่ตรงนี้หนูจะ
<laughs>
หน่อยอะไรเนี่ย
น้อยใจอะไรลูก
น้อยใจน้อยใจ
เรียนคุณแต่หลายคนก็แอบ
เคย อ่า
อิจฉาแกนะแบบเหมือนแบบบางคลิปที่เราแบบถอดเสื้อหรือถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นซิกแพคแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบออกกำลังกายอย่างที่รู้ๆครับก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะถ้ามีโอกาส
อืม
ก็อยากเข้าไปสู่เป็นแบบเป็นวัยรุ่นโซเชียลเหมือนกันก็อยากจะทำคลิป
เขาสอนเราไหม
ฮะ
เขาสอนเราไหม
ใครสอน
แกน่ะ
แก
โหสอนมา
ทำไมอ้าว
สอน
จะเอาฉันเหรอ
ไม่เอานู่นไง
เออทำไมอ่ะ
ใช่ คือตอนนี้หมายถึงสอนเรื่องอะไร
โซเชียลเนี่ย
อ๋อเขาพยายามบอกอยู่ว่าพยายามแบบเล่นโซเชียลให้เยอะจะได้แบบมีงานมีเงินอะไรอย่างงี้ใช่
อืม แล้วเวลาเราถอดเราไม่เขินเหรอเดคูณ
ไม่เขินผมมองเป็นเรื่องของออกกำลังกายสิ่งที่เราแบบเหนื่อยมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะ
เออ
อวดบ้างเพราะวันหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ผมว่าวันหนึ่งผมอยากทำคลิป สอน
ออกกำลังกาย
พาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หลาย moment เราอยากแบบให้โลกรู้
อืม
วิธีการเล่นของเราอะไรเงี้ย
อืมแล้วแกนเขาแบบไม่ห่วงเหรอคะเวลาเราถอดโชว์อย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยครับ
อืม
ไม่เลย
แกนเขาชอบให้เด่นคุณโชว์จริงปะ
ไม่ไม่เหมือนกันเขาบอกว่ามันดูเสี่ยว
ฮะ
เสี่ยว
เสี่ยว
ใช่มัน
เสี่ยวใช่ไหม
ใช่
เสี่ยว
เออมีพระเอกเนาะ
เสี่ยวเสี่ยว ใช่ใช่มันดูแบบ
<laughs>
ถอดเสื้อลงไอจีอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าดูแบบ
เออ
เขาหึงหรือเปล่า
หรือเขาห่วงหรือเปล่า
ไม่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 แกนเป็นคนไม่หึงหวงตั้งแต่คบกันแรก ๆ แล้วจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่หึงหวง
อ่า
แต่ผมอะตอนแรกอะผมหึงหวง
อืม
แต่พอหลังๆ พอเขาทำให้ผมเห็นว่า เออ แบบนี้ผมก็เลย เป็นตามเป็นเหมือนเขาเลยเลย
เพราะเขาอยากให้เราคืนกำไรให้กับแบบแฟนๆหรือเปล่าด้วยการแบบถอดโชว์
อ่า
ไม่เขาเฉยๆเรื่องแบบนี้ใช่
อืม
อย่างเวลาเราตามดูไลฟ์สไตล์เด่นคุณกับแกรนเงี้ยจะเห็นมุมแบบว่าเถียงกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีมุมแบบกุ๊กกิ๊ก sweet โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เขาอะมีแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยผม
จริงเหรอ ดูเขาว่าดูเขาแบบโป๊ะบ้ากับเรามากกว่านะดูเขาไม่ได้สวีท
ใช่ใช่คือตอนนี้มุมสวีทของเรามันเหมือนการเล่นสนุกกันอะไรเงี้ยเล่นตลกกันอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้ดูทำให้คนยิ้มหรืออะไรเงี้ยแต่ในใจเราก็คือแบบเต็มแบบเวลาเขาโก๊ะโก๊ะมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
เวลาใครทำอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ย
เป็น feel หยุมหัวแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง
ใช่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 ครับแบบพูดจาตลกกันกัดกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ดีไหมความรักครั้งนี้
ดีครับ
เออ
ปกติดีทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมายเพราะว่าสิ่งที่ต่างคนต่างชอบมากที่สุดก็คือการทำงาน เขาก็ช่วงนี้เขาก็จะไปทำงานเกี่ยวกับด้านโซเชียลซะเยอะ
เออ
เขาก็ happy ของเขา คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะได้เห็นคนที่แบบทำงานกับโซเชียลได้แทบตลอดเวลาอย่างแกรนอะไรเงี้ยเขาก็จะ ถ่ายถ่ายถ่ายได้ทำคอนเทนต์อะไรได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคน happy กับการที่ได้อยู่กองถ่ายถ่ายละครทำงานแบบ เพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะ happy ตรงนี้อะไรเงี้ย
ด้วยการบ้านงานของทั้งคู่มันไม่มีมันไม่ใช่อุปสรรคของความรักของเราทั้งคู่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่า วิธีคิดของแกรนอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างดีหน่อย
คบกันมากี่ปีแล้วนะ
5 ปีครับ4-5 ปี4-5 ปี
เออน่ารักยังไงแกน
ฮะ
ชีน่ารักยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละครับโกโก้เป็นคนตลกเป็นคนมีช็อตตลกเยอะ
เออ ซึ่งมันเหมือนก็เข้ากับเรามากๆเพราะเราก็เป็นคนแบบหนุ่มโก๊ะๆเหมือนกันนะ
ผมไม่โก้นะ
จริงเหรอเราแอคเหรอ
แกนงอนบ้างไหมอะเวลาแบบเด่นคุณว่าเขาอะ
ฮะ
แกนงอนบ้างไหมเวลาเด่นคุณว่าเขาอะไรเงี้ย
อุ้ย
อุ้ย
งอน
ตกใจ
อืม
งอน เนี่ยนักข่าวมาสนใจผมตอนอุ้ยเมื่อกี้แหละ
<laughs>
ใช่ ก็งอนครับหมายถึงอะไรนะ
เขางอนบ้างไหมเวลาเราว่าเขาแบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย
เวลา เออ
อ๋อออกสื่อไม่ว่าแต่เวลาคือเขาจะ sensitive เวลาเราพูดอะไรแบบพูดจาแบบ คำแบบคำแบบอาจจะแรงนิดนึงอะไรเขาจะงอนแต่แบบ แต่ในใจเราไม่ได้คิดร้ายคือพูดแรงแบบประมาณว่าเราเอ็นดูอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ได้เป็นการด่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แรงไม่ได้คำพูดแรงแต่หมายถึงแบบอาจจะมี คำที่แบบ
ไหนคำอะไร
เวลคือคนอีสานน่ะพี่
ยังไงว่า
เวลามันถึงพริกถึงขิงแบบโอ๊ยหามเอ้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเวลาผมแบบศูนย์น่ะเวลาผมศูนย์ผมก็จะแบบ
เหรอ
พูดอีสาน
แล้วเราง้อเขายังไงเวลาแบบเขางอนเรา
ไม่เก่งเลย
เราไม่เก่ง
ก็จะผมที่วิธีของผมก็คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
ใช่
เออพอมันเนียนเนียน เออพอมันเนียนไปบ่อยๆอย่างเงี้ยกลัวปัญหามันจะสะสมแล้วแบบเขาระเบิดทีเดียวเลยไหม
เพราะเวลาเรื่องงอนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ผมแบบ โมโหเอ้ยไม่ใช่โมโหคือศูนย์อ่ะคือแบบเฮ้ยหงุดหงิดอะไรแล้วก็พูดภาษาอีสานอะไรเงี้ยและคำภาษาอีสานบางทีมันอาจจะแรงในหูเขาอะไรเงี้ย
แต่คู่เราเวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะคุยกันตรงๆเลยไหมเวลาแบบไม่พอใจหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คุยกันตรงๆนั่งมองหน้าจ้องหน้ากันเลยเผชิญกันเลย
อืม
เผชิญกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย
เออ
แล้วใครพูดก่อน
ผมก็จะแบบ เขาก็จะแบบพูดก่อนแล้วก็แบบทำไมไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยผมก็จะแบบมองหน้านิ่งๆ
เออกลัว เราก็กลัวเขาตอบ
แล้วมันจบยังไงแล้วมันจบลงได้ยังไง
จบแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปนั่งกินข้าวกันอุ๊ยอัน
เรายอม
ดูในหัวนะ
นี้อร่อยเนาะ
ไม่
เออดูในหัวนะ
ไม่ใช่เผื่อเด่นคุณยอมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่คือทะเลาะกันเสร็จใช่ไหมครับแบบเรื่องแบบนี้ต่อเผชิญหน้ากันเสร็จปั๊บ
เออ
ก็พอเสร็จ ก็คือไปกินข้าวกัน
อืม
แล้วก็อันนี้อร่อยเนาะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่จบตรงนั้น
จบอย่างนั้นเลย
อ่า
เรื่องใหญ่แค่ไหนจบหลังจากไปกินข้าว
จบได้จบได้ด้วยการกิน
ใช่
เรื่องใหม่แล้วเรื่องเก่ามาไหม
เอามาไม่ได้อะสิครับ
อืม
ดึงมาเคยดึงมาใช้แล้วไม่ได้ผล